ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ความมุ่งมั่นเกินขีดจำกัดของมาเลเซียจากปากคำเทรนเนอร์ ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ แฮชแท็ก Believe โดยสาลผี คำบอกเล่าจากเทรนเนอร์ส่วนตัวของ Tyrell Malacia ที่จะทำให้แฟนบอลรับรู้ว่านักเตะรายนี้มุ่งมั่นตั้งใจอย่างถึงที่สุด ที่จะทำให้เขาเก่งขึ้นในอนาคต และด้วย mindset ที่เรากำลังจะอ่านต่อจากนี้ จะทำให้แฟนบอลเชื่อว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จระดับสูงสุดในอนาคตได้อย่างแน่นอน ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศการเซ็นสัญญาแบ็กซ้าย no name รายหนึ่ง ที่หลายคนไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน Tyrell Malacia จากที่ตอนแรกข่าวออกมาว่าเขากำลังจะย้ายไปอยู่กับสโมสรลียงในฝรั่งเศสก่อนแล้ว แต่สุดท้ายก็หันหัวเรือกลับมาแมนยูไนเต็ดณชั่วโมงสุดท้ายก่อนดีลจะเกิดขึ้นด้วยค่าตัวราว สิบสอง ล้านปอนด์ มาเลเซียออกจากบ้านเกิดที่รอสเตอร์ดัมย้ายมาอยู่เมืองแมนเชสเตอร์ในวัย ยี่สิบสาม ปี เพราะเขารู้สึกว่านี่คือเวลาที่เขาต้องการจะท้าทายตัวเองกับพรีเมียร์ลีกแล้ว ภายใต้การนำทีมของเอริก เทน ฮาก จึงเลือกตัดสินใจที่จะย้ายออกจากเฟยนูร์ดถิ่นที่เขาปักหลักมาตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ สัมภาษณ์ครั้งนี้ได้พูดคุยกับคนสนิทของมาเลเซียรายหนึ่ง และเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวของไทเรลด้วย เขาคือจอร์แดนครูน ซึ่งเป็นเจ้าของยิม House of Champion ที่รอสเตอร์ดัม ซึ่งพ่อของเขาเปิดยิมมายาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ก่อนที่หนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีคนนี้จะถือกำเนิดขึ้นมาสิ จอร์แดนชอบที่จะผลักดันคนในดูแลของเขาให้ถึงขีดจำกัด ทำงานอยู่กับสายกีฬาที่มีความเข้มข้นเรื่องประสิทธิภาพในการเล่นสูง ทุกๆชนิดกีฬาอย่างเช่นฟุตบอล ยูโดหรือคิกบ็อกซิ่ง และจอร์แดนก็เจอกับมาเลเซียในช่วงล็อกดาวน์ปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง ไทเรลเริ่มต้นในการทำงานร่วมกับผมตั้งแต่ช่วงฤดูโคโรนาระบาดในฮอลแลนด์ซีซั่นหยุดพักไปเลย ในอังกฤษผมคิดว่าพวกเขาน่าจะจัดการได้ แต่เราหยุดกันไปแล้ว เราไม่มีเกมลงเล่นน่าจะประมาณ สี่ เดือนเลยมั้ง เพราะงั้นเขาจึงพยายามหาอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองในด้านชุดทักษะ ด้านความแข็งแกร่งและสภาพร่างกาย รวมถึงจิตใจเพื่อการลงแข่งของเขา มาเลเซียก้าวกระโดดขึ้นมาในระยะเวลาอันสั้น และจอร์แดนโครนก็มีส่วนสำคัญในเรื่องนั้นด้วย ในตอนนั้นเขาเป็นแบ็กซ้ายลำดับที่สามของเฟยนูร์ดเลย เพราะงั้นเขาจึงไม่ค่อยได้ลงเล่นเท่าไหร่ เขาจึงต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้น นั่นเป็นเหตุผลหลักที่เขาเริ่มมาฝึกฝนกับผม นับตั้งแต่เริ่มต้นช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งคู่ก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ตอนที่มีบทสัมภาษณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น มาเลเซียก็ต้องเผชิญกับบททดสอบอยู่อย่างสม่ำเสมอ ในช่วงที่เขายังค้าแข้งอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ และพอมาเลเซียย้ายทีมเทรนเนอร์ของเขารายนี้ก็ต้องแยกจากกัน แต่ทั้งคู่ยังคงติดต่อกันผ่าน WhatsApp เหมือนเดิม โดยจอร์แดนโครนกล่าวเอาไว้ในช่วงเดือนกันยายนว่า ผมส่งโปรแกรมฝึกซ้อมให้กับเขา และเราติดต่อกันเป็นประจำทุกวัน ช่วงเย็นเราก็จะมาดูกันว่าการฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่จะยกระดับดีขึ้นได้ไหม ส่วนไหนดี ส่วนไหนพัฒนาขึ้นได้อีก เขาก็ยังคงฝึกซ้อมของเขาอยู่ เขาเป็นเด็กหนุ่มที่อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ อยากก้าวไปข้างหน้า ตัวเขามักจะทำงานหนักมากกว่าที่ผู้จัดการทีมได้ร้องขออยู่เสมอ หลังจากที่เขามาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนั้น มาเลเซียได้แย่งตำแหน่งจากลุคชอว์และกลายเป็นตัวเลือกแรกของเอริก เทน ฮาก ในตอนนั้น จอร์แดนโครนเชื่อว่ามันมาจากปริมาณการฝึกซ้อมของไทเรลในสนามซ้อมเป็นหลัก ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่ออกจากสนามซ้อมเป็นคนสุดท้ายเสมอ รวมถึงในห้องแต่งตัวด้วย ช่วงเย็นของทุกวันเขามักจะโทรมาหาผม แล้วก็ถ่ายห้องแต่งตัวให้ดูว่าทุกคนไปหมดแล้ว นั่นเป็นสิ่งที่ดีเลย เราจะได้เห็นทางโซเชียลมีเดียของสโมสรบ่อยๆว่า มาเลเซียมักจะปรากฏกายพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าอยู่เสมอ แสดงให้เห็นว่าเขารักสิ่งที่เขาทำมากขนาดไหน และเมื่อจอร์แดนโครนถูกถามว่าให้อธิบายถึงมาเลเซียว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เทรนเนอร์รายนี้ตอบดังนี้ เขาไม่ใช่นักฟุตบอลประเภทที่ส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้น เขาไม่ติดโซเชียล เขาทำอย่างอื่นมากกว่า อย่างเช่นอ่านหนังสือ และพัฒนาตัวเอง เขาเป็นตัวของเขาเอง คุณจะไม่เห็นเขาไปในร้านอาหารต่างๆ จะไม่เห็นเขาไปคลับหรืออะไรแบบนั้นแน่ เขาเป็นคนที่มีสมาธิมากๆ และรอคอยการลงเล่นในทุกๆเกม อยากจะพัฒนาการเล่นของตัวเองอยู่เสมอ และคิดในหัวว่าฉันจะเก่งขึ้นได้ยังไงบ้าง ตรงไหนที่ทำให้มันดีขึ้นได้อีก พรุ่งนี้ควรต้องทำอะไร ซ้อมครั้งต่อไปเมื่อไหร่ เขาเป็นคนเอาจริงเอาจังมากๆ ที่พยายามจะพัฒนาการเล่นให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา โครนพูดถึงคำว่าพัฒนาอยู่บ่อยครั้งเมื่อพูดถึงดาวเตะดัชรายนี้ในส่วนสูง ห้า ฟุต หก นิ้ว ความแข็งแกร่งเป็นสิ่งที่จอร์แดนโครนพยายามพัฒนาให้มาเลเซียอย่างมาก เราโฟกัสอยู่ที่ด้านการเคลื่อนไหวของเขาเป็นสำคัญ และเรื่องของสภาพร่างกายของเขาเพื่อให้เขาพัฒนาเคลื่อนไหวได้เต็มที่ และให้แข็งแกร่งเพื่อมีจิตใจในการเล่นที่เข้มแข็งด้วย เพราะผมคิดว่าช่วงต้นของเขากับที่เฟเยนูร์ดเขายังไม่แกร่งพอ แต่เขามีความหิวกระหายในเกมมากเกินไปหน่อยเช่นกัน เพราะเป็นแบบนั้นเขาจึงเจอปัญหาใหญ่ๆมามากมาย เช่นเป็นคนทำเสียจุดโทษอะไรบ้าง เพราะงั้นเราต้องพัฒนาเรื่องจิตใจในการเล่นด้วย ไม่ให้เขามีความหิวกระหายมากจนเกินไป แต่ก็ยังดุดันพอที่จะชนะการดวลหนึ่งต่อหนึ่งในสนามได้ จากจุดนั้นผ่านมา สี่ ปีมาเลเซียก็แก้ไขเอาชนะตัวเองได้สำเร็จ อดีตดาวเตะเฟเยนูร์ดรายนี้มีความสุขกับหลายๆสิ่งที่เป็นเรื่องดีๆ ภายใต้เสื้อสีแดงของแมนยูไนเต็ด เช่นเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เกมเจอกับลิเวอร์พูลที่ได้ดวลกับซาร่าในเกมที่ชนะคู่อริรายนี้ไป สองต่อหนึ่ง ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามมันยังคงเป็นช่วงเริ่มต้นสำหรับการค้าแข้งของมาเลเซียอยู่ดี ซึ่งจอร์แดนโครนเชื่อว่านักเตะรายนี้จะสามารถเล่นในระดับสูงสุดได้ ผมคิดว่าเกมของฮอลแลนด์ที่เขาได้ลงสนามเจอกับเยอรมัน และเกมใหญ่ๆที่เจอมาในคอนเฟอเรนซ์ลีก เช่นเกมรอบรองรอบชิง คุณจะได้เห็นว่าเขามีคุณภาพอย่างมากจริงๆ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือตอนที่เขาเจอกับซาเน่ในเกมพบกับเยอรมัน เขาสามารถจัดการคู่แข่งในระดับนั้นได้ ผมจึงคิดว่าเขาสามารถที่จะรับมือได้ไหวในจุดนั้น แต่กับพรีเมียร์ลีกเกมยากมากทุกเกมเลย สัปดาห์หนึ่งคุณจะต้องเจองานแบบนั้นถึงสองครั้งต่อวีค ตอนนี้เขาพิสูจน์แล้วว่าเขาทำได้ ในฐานะเพื่อนจอร์แดนโครนกล่าวว่าเขาภูมิใจมากๆและเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จากแฟนบอลจากผู้ชมทุกๆคนคุณจะเห็นได้เสมอในทุกๆนัดสนามมักจะส่งเสียงฮือฮาทุกครั้งที่มีการเข้าแท็กเกิล สำหรับพวกเรามันเป็นการย้ายทีมครั้งใหญ่มากๆนับตั้งแต่วันแรกผมรู้ว่าเขาจะทำได้ดีแน่นอนเพราะเขากระหายมากๆและเขาก็โฟกัสอย่างมากว่าเขาสามารถที่จะลงเป็นตัวจริงได้ ตอนที่มาเลเซียเซ็นสัญญาที่แคริงตันเรียบร้อยแล้วโครนก็ไปปรากฏตัวที่นั่นด้วยความรู้สึกที่ได้มาอยู่ที่สนามฝึกซ้อมของยูไนเต็ดเขาเล่าให้ฟังว่าคุณรู้ทุกอย่างได้เลยว่านี่เป็นสโมสรใหญ่มากๆมีสิ่งแวดล้อมที่ดีในการจะกลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่และที่ดีขึ้นขึ้นไปอีก เป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่ได้เห็นสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาทำงานร่วมกันกับนักฟุตบอลเวลาเขาดูแลรักษาพยาบาลกันและการดำเนินงานทุกๆอย่างมันดีมากๆตอนที่เกิดบทสัมภาษณ์นี้ในช่วงเดือนกันยายนคือเวลาสองเดือนที่เขาได้ย้ายมาอยู่กับทีมในตอนนั้นจอร์แดนยังแทบไม่เชื่อสายตาว่าเพื่อนของเขาได้เล่นกับสโมสรที่ใหญ่ขนาดนี้ มันเหลือเชื่อมากทุกเกมที่ผมนั่งดูผมภูมิใจมากเลยบางอย่างที่ผมยังคงไม่อยากจะเชื่อก็คือเขาอยู่ในห้องแต่งตัวเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดและกับนักเตะบิ๊กเนมต่างๆในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ เขานิ่งมากๆและทำทุกอย่างเหมือนใช้ชีวิตในออฟฟิศปกติมันสุดยอดจริงๆเวลาเห็นเขาก้าวออกมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สำหรับเทรนเนอร์อย่างจอร์แดนโครนมาเลเซียคือหนึ่งในนักกีฬาที่ได้ชื่อว่าโปรไฟล์สูงมากคนหนึ่งที่เขาได้ร่วมทำงานด้วยมิดฟิลด์ของเฟเยนูร์ดอีกคนหนึ่งอย่างออคุนคอคูก็คือผู้เล่นอีกคนที่มาฝึกซ้อมอยู่กับโครนเช่นกันเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมงานในระดับสโมสรของทีมชาติตุรกีอีกหลายคนนอกจากนี้เขายังได้ทำงานกับอีกหนึ่งสุดยอดเซนเตอร์แบ็กของยุโรปอย่างสเตฟานเดอฟรายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีกองหลังเก่าของมิลานอย่างรอนฟาแชมป์ เอ็น บี เอ อย่างฟรานซิสโกเอลสันและแชมป์มวยไทยของยุโรปแชมป์ เค วัน อย่างจอมกบฏโกฮันซากิที่เคยมาฝึกกับเขาจอร์แดนโครนพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่ายังมีอีกเยอะและ Tyrell Malacia คือผลงานที่ประสบความสำเร็จที่สุดอีกคนหนึ่งของเขา และในอนาคตไทยจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่เขาจะจินตนาการได้อย่างแน่นอน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ